สวัสดีค่ะ พบกับช่องแจ่มจันชาแนลอีกแล้ว วันนี้มารีวิวจักรไฟฟ้ามินินะคะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแจ่มจันด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักปุ่มต่างๆที่อยู่บนจักรกันก่อนนะคะ ตัวนี้ปุ่มปิดเปิด ปุ่มนี้คือคำสั่งคำสั่งเย็บนะคะ ให้เย็บเย็บเร็วหรือว่าเย็บช้าตัวตัว ตัว H นี้ก็คือ ปุ่มนูนขึ้นแบบนี้ จะเป็นคำสั่งเย็บเร็ว ส่วนกดลง ก็จะเป็นคำสั่งเย็บช้านะคะ ต้องการให้ด้ายตึงก็หมุน หมุนปุ่มนี้นะคะ ใช้ใส่กระสวย ใส่กระสวยค่ะ ตรงนี้สำหรับใส่ ใส่ ด้ายแบบนี้ เพื่อกรอด้ายใส่กระสวยค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นคันโยก ยกตีนผีขึ้น คือโยกขึ้นตีนผีก็จะยกขึ้นตามนะคะ อันนี้เอาตีนผีลง ด้านหน้ามี ตรงนี้คือใบมีดนะคะ สำหรับใช้ตัดด้าย ด้านล่างมีปุ่ม มีปุ่มไฟนะคะ สำหรับเปิดไฟ กดเปิดแล้วก็กดปิด ให้แสงสว่างช่วงนี้นะคะ ให้แสงสว่างบริเวณนี้ได้ ด้านนี้จะเป็น สำหรับ ต่อกับ ตัวนี้นะคะ สั่งเย็บ ใช้เท้าเย็บ ใช้เท้า เหยียบหรือว่าใช้มือกดก็ได้นะคะ คำสั่งสั่งเย็บ ต่อต่อกับปุ่มนี้ ส่วนอันนี้เป็นต่อกับปลั๊กนะคะ ต่อปลั๊กค่ะ ปลั๊กไฟ ส่วนอันนี้หมุน อ่า หมุนขึ้นลงนี้เนาะ หมุนซ้ายขวา จะเป็นคำสั่งให้ตัวนี้ หมุนเข้าหาตัวเอง เข็มก็จะ ลงไปด้านล่าง หมุนออก ยกเข็มขึ้นนี่นะคะ ส่วนตรงนี้เป็น ใส่กระสวยด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็นฝาปิด จุดนี้สามารถ สามารถเอาออกมาได้นะคะ เอาไว้ใส่กระสวย เวลากรอกระสวย กดปุ่มนี้เข้าไป กดลงไปแบบนี้ หมุนนิดนึงนะคะ ถ้าเขาไม่ออกก็หมุนนิดนึง เขาก็จะออกมาแบบนี้ แล้วก็ใส่กระสวย สำหรับกรอกระสวยจากตรงนี้ มาจุดนี้นะคะ ต่อไปมาดูวิธีการร้อยด้ายนะคะ ดึงปุ่มนี้ออกมานะคะ สปริงจะหลุดออกมาด้วยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ได้พัง แล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เนาะ ก็เอาตัวสปริงเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปเลยนะคะ กดแน่นๆเลยนะคะ จากนั้นร้อยด้ายมาที่จุดนี้ แล้วก็ผ่านมาที่ปุ่มนี้นะคะ จากนั้นร้อยด้ายมาที่ตรงนี้นะคะ แล้วมาต่อที่ตรงนี้นะคะ ร้อยด้ายเข้าไปดึงมาหน่อย จากนั้นร้อยผ่านมาที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนาะจากนั้นก็จะเป็นจุดนี้นะคะ ร้อยด้าย ร้อยด้ายมาตรงจุดนี้ ต่อไปก็จะเป็นการร้อยเข็มนะ หมุนเข็มขึ้นมา ดึง อันนี้ร้อยด้ายด้านบนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาใส่กระสวยด้านล่าง เดี๋ยวตัวนี้นะคะ เลื่อนตัวนี้ออก จากนั้นใส่กระสวยเข้าไป ดึงด้ายพาด พาดผ่านมาตรงนี้นะคะ ลงมาช่องนี้ ทั้งด้ายที่ร้อยด้านบนกับด้านล่าง ดึงลงมา จากนั้นหมุนเข้าหาตัวเอง ให้เข็มลงไปด้านล่าง ดึงด้ายกระสวยด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ ด้ายที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิด ฝาตัวนี้ เราจะเกี่ยวด้ายไปไว้ข้างหลังเรา อันนี้ก็ถือว่า เย็บได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเย็บจริงกันเลยนะคะ กระโปรงตัวนี้คือหลวมไปนะคะ ก็เลยเอามาเย็บ เย็บ เย็บเข้าแบบนี้ ก็ใช้ได้นะ ผ้าก็ถือว่าหนา แต่ว่าจักรก็สามารถเย็บได้